อันนี้เก็บสายออกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับต่อนะคะ ในช่องในครอกนอกกรอบมื้อนี้ต่อพาเพื่อนๆมานี่ค่ะ สวนข้าวโพดของต่อเองนะคะต่อจะพาเพื่อนๆมาดึงสายน้ำหยดนะคะ นี่ค่ะ มือต่อจะเป็นงี้นะคะ สีแดงๆนะคะ เพราะว่าต่อบ่ถนัดกับการใส่ถุงมือเฮ็ดงานนะคะก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่ต่อจะพาเพื่อนๆมาดึงสายน้ำหยดนะคะ ที่ต่อตัดต้นข้าวโพดออกแล้วนะคะ ตัดต้นข้าวโพดเพื่อจะเอาไปบดให้งัวต่อนะคะอยู่คอกงัว แต่ตอนนี้ก็จะมาดึงสายออกนะคะ เพื่อจะให้รถไถนะคะ มาไถต่อไปนะคะ เพื่อจะได้ปลูกในล็อกต่อไปนะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ ไปดึงสายน้ำหยดกันพร้อมๆกันกับต่อเลยค่ะไป <laughs> หน้าตากระเหาะน้องกระเหาะ
เอาอ้อยនៅห้องចាំដាំបាយណោះគេប្រាប់ឪថាគេប៉ះខ្មោចធ្វើកលឪលើថាខ្មោចសេះបងក៏ឯคนข้างห้องមានតែភងជក់សេះហ្នឹងតៅខ្មោចសេះបងធ្វើកលហងទេប៉ះខ្មោចធ្វើកលមែនទេដៃទៅថៅនេះឪអាជីនគេថាប្រាប់ឪឪក៏ប្រាប់ថាអឺតែអញនឹងងិនទៅស្រុកឪទៅមកជូនទៅមកស្រុក
นี่ค่ะ จะเก็บสายนะคะ เก็บสายน้ำหยดออกก่อนนะคะ แล้วก็จะให้รถไถนะคะ มาไถนะคะ นี่น้องซ้ายน้องสาวแล้วก็พี่สาวค่ะ มาซอยเก็บมือนี่ นี่พอเก็บเสร็จนะคะ แล้วก็
นี่ก็มีอีก
ค่ะ นี่
อันนี้ปลูกเสร็จแล้วนะคะ
นี่ อันนี้เก็บสายนะคะ มื้อนี้คืองานหลักๆ คือมาเก็บสายนะคะ เก็บสายแล้วก็ดึงสายน้ำหยดเพื่อจะเตรียมปลูกวันพรุ่งนี้นะคะ เก็บสาย
เจ้าของถ่ายอยู่
เจ้าของถ่ายอยู่ค่ะ เจ้าของถ่าย <laughs> ต่อก็จะเก็บภาพพี่น้องนะคะ เฮ็ดงานนะคะ ต่อจะเป็นคนถ่ายนะคะ <laughs> นี่ นี่ค่ะ เก็บเสร็จแล้วต่อก็จะเอามามัดจังซี่นะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ เก็บสายน้ำหยดค่ะ เพื่อที่ให้รถไถมาไถนะคะ เตรียมดินเพื่อที่จะปลูกนะคะ ในชุดต่อไปนะคะ ไปลูกไป อันนี้หลานสาวค่ะ มาซอยดึงสายน้ำหยดค่ะ วันอาทิตย์ ไปเลยลูก ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวป้าเอาออกให้ก่อน ไปเลย หลานค่ะ มาซอยดึงสายน้ำหยดค่ะ อันนั้นพี่สาวต่อค่ะ เล็งสายค่ะ ล็อกนี่สิปลูกใหม่เนาะค่ะ ล็อกนี่สิปลูกใหม่ น้องสาวค่ะ ล็อกนี่ต่อจะเก็บสายน้ำหยดนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อดึงสายน้ำหยดเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้รถไถนะคะ เข้ามาไถไร่นะคะ แล้วก็ตีดินเพื่อที่จะปลูกนะคะ ในชุดต่อไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปของต่อด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย